ณัชชาลีจิรชัยเตชวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นแพทนะคะ ค่ะตอนแรกที่สนใจเกี่ยวกับการสักคิ้วก็ หาทางอินเทอร์เน็ตหาโรงเรียนไหนดีที่จะสอนเราคือเราต้องการรู้จริงทำจริงแล้วก็สามารถที่จะออกไปเป็น มืออาชีพให้ได้ค่ะก็สอบถามหลายที่นะคะ ก็ศึกษาดูแล้วก็ตัดสินใจคือเราคุยกับ marketing เขาแนะนำดีค่ะ ว่าที่นี่เราก็เข้ามาดูที่โรงเรียนปั๊บสมัครเลยค่ะ สมัครเรียนเลย แล้วก็พอมาเข้ามาสัมผัสแล้วโอเคนะคะว่าพื้นฐานการสอนเนี่ย เขาสอนให้เราตั้งแต่พื้นฐานจริงๆแล้วสามารถที่เราจะทำได้คือนี่เรียนไม่กี่วันแต่ก็มั่นใจคุณครูทุกคน และมั่นใจคือเขาไม่ทิ้งเรา สอนทั้งด้านธุรกิจสอนทั้งการที่เราจะหาลูกค้ายังไงทำยังไงให้เรามีรายได้เข้ามา คิดว่าที่นี่น่าจะเป็นสอนให้คนเราเป็นมืออาชีพได้จริงๆถ้าจบจากที่นี่ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะถ้ามองธุรกิจด้านความสวยงามก็เชิญมาที่นี่ได้เลย ค่ะ ดิฉันมั่นใจมากนะคะว่าทุกคนไม่ผิดหวัง แล้วก็ เมื่อวานนี้ได้คุยกับอาจารย์หลายๆท่านท่านไม่ทิ้งเราท่านตามเราไปทุกที่เราเปิดร้านที่ไหนคือเขาให้ปรึกษาด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะทำโปรโมชั่นยังไง คิดว่าที่นี่อันดับหนึ่งแน่นอนค่ะของเมืองไทย ค่ะมั่นใจ